สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดทุกท่านนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กกับลูกๆนะครับ ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็กลับมาไทยครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ ตอนอยู่สนามบินนะครับพี่น้อง อ่าบอสบิ๊กเพิ่นก็ได้ อ่าลงคลิปนะครับ พาลูกๆเนี่ย เดินพี่น้องนะครับ ในส่วนนี้นะครับ อ่าคือเดินอยู่สนามบินนะครับ แล้วก็มีบางช่วงบางตอนนะครับ ลูกๆนะครับ ก็คือน้องนาริตะนะครับ พี่น้องนะครับ ก็เว้าออกมาคำหนึ่งนะครับ บอกว่าไม่อยากกลับ อยากอยู่กับพ่อนะครับ อยากอยู่กับพ่อประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าน้องเนี่ยบ่อยากกลับแล้ว อยากอยู่กับพ่อ อยากไปเที่ยวต่อประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นเกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ FC ของบอสบิ๊ก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องนะครับ ได้ยินคำนี้ก็รู้สึก ตื้นตันนะครับ แล้วก็บางคนบางท่านบอกว่าข่อยน้ำตาไหลน้ำเส้นพี่น้องนะครับ ก็คือว่าภูมิใจนะครับ ลูกๆนะครับก็ฮักพ่อนะครับพี่น้องนะครับ อยากอยู่กับพ่อประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เพราะว่านานๆนะครับสิได้พ้อกันสิได้ไปเที่ยวกับพี่น้องนะครับ เพราะว่าลูกๆเนี่ยเพิ่นก็ไปอยู่กับป้าแล้วก็กับแม่นะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลายคนหลายท่านก็บอกแบบซี่นะครับ จัง FC ท่านนี้นะครับ ก็บอกว่า น้ำตาจะไหลนาริตะ บอกไม่อยากกลับบ้านอยากอยู่กับพ่อนะครับพี่น้องนะครับ อ่า FC ท่านนี้ก็เข้ามาเม่นแบบซี่นะครับ หลังจากที่เม่นไปนะครับ มี FC มากดไลค์เนี่ยถึง เก้าสิบสอง คนครับพี่น้องนะครับ อ่าแล้วก็อีกท่านหนึงบอกว่าน้องบอกอยากอยู่กับพ่อฟังแล้วน้ำตาไหล คุณพ่อก็ดูแลลูกดีนะครับ ดูแลลูกดีมากอบอุ่นน่ารักมากนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าหาไม่ได้อีกแล้ว ผู้ชายที่มีความเป็นพ่อแบบนี้ น้อยมากที่จะดูแล ลูกๆได้ขนาดนี้นะครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าบอสบิ๊กเป็นพ่อที่ดีเข้าใจเด็กๆ แล้วก็ดูแลลูกๆได้ดีนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าไม่แปลกใจเลยเวลาที่ลูกๆเนี่ยอยู่กับพ่อแล้วมีความสุข นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าบอสบิ๊กมองการไกล พาลูกไปเที่ยวนะครับ เพื่อให้ลูกได้เปิดหูเปิดตาประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าภูมิภูมิใจกับบอสบิ๊กน้ำลูกๆเนี่ยยังบ่ลืมและก็ ยังรักพ่อเหมือนเดิมประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แม่นครับพี่น้องนะครับ FC นะครับ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องโตเกียวน้องนาริตะเนี่ยน่ารักนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดนะครับ แล้วก็ รักพ่อเหมือนเดิมนะครับพี่น้องนะครับบ่เคยลืมพ่อนะครับ ทุกท่านครับ อ่านั่นแหละครับ หลังจากบอสบิ๊กกลับมาเมืองไทยแล้วนะครับก็สิเดินหน้าทำงานต่อนะครับ จากนั้นก็สิไปส่งลูกๆกลับไปอยู่กับ แม่นะครับ คุณแม่เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ